ราคารับซื้อยางพาราในประเทศไทยร่วงลงอย่างรวดเร็วใน สองสาม วันนี้จะเป็นวิกฤตหรือเปล่านะคะ จากมาตรการตอบโต้ทางภาษีของสหรัฐอเมริกาที่เก็บภาษีนำเข้าประเทศไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ได้เลื่อนออกไปแล้วนะคะ ประมาณอีก เก้าสิบ วัน วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องนี้นะคะ แต่เราจะมาพูดเรื่องของภาพรวมและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรไทย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับยางพาราว่ามีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะข้อมูลสำคัญนะคะ สี่ประเทศแรกนะคะที่เป็นผู้ผลิตยางพารารายสำคัญของโลกนะคะแน่นอนประเทศไทยเป็นผู้ผลิตยางพาราอันดับหนึ่งนะคะต่อมาคือประเทศอินโดนีเซียและอันดับสามเป็นประเทศน้องใหม่มาแรงที่แซงเวียดนามขึ้นมาได้อยู่อันดับสามก็คือสาธารณรัฐโกดิเวียนะคะอันดับสี่ก็คือประเทศเวียดนามและก็ยังมีประเทศมาเลเซียด้วยนี่คือสี่ประเทศที่เป็นผู้ผลิตยางพารารายใหญ่ของโลกนะคะประเทศไทยมีณปีนี้นะคะข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกยางพาราทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านไร่ประมาณนะคะแล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านไร่ผลผลิตโดยรวมของทั้งประเทศ อยู่ที่ประมาณ สี่ล้านแปดแสนตันต่อปีนะคะประเทศไทยถือว่าเป็นรายใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกเลยแต่นะคะ ผลกระทบจากมาตรการตอบโต้ทางภาษีของสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ไทยกระทบหนักและก็ประเทศอื่นก็กระทบหนักเช่นกันแต่สิ่งที่ไทยเสียเปรียบคู่แข่งเลยนะคะ เราเสียเปรียบในด้านไหนบ้างสรุปให้ฟังง่ายๆเลยเราเสียเปรียบด้านแรกก็คือเรื่องของแรงงานไทย ปกติแล้วนะคะค่าจ้างแรงงานของไทยเนี่ยเป็นค่าจ้างค่าจ้างแรงงานเนี่ยของไทยเราสูงกว่าคู่แข่งถึงสองเท่าซึ่งมันทำให้วัตถุดิบของประเทศไทยที่ส่งไปขายที่อเมริการาคาแพงกว่าคู่แข่งอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากต้นทุนค่าแรงเราสูงมาดูต้นทุนค่าแรงนะคะข้อมูลที่ปริมนำมาให้ดูวันนี้เป็นค่าแรงของปี หกหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมันก็ยังคงใช้ได้อยู่นะคะค่าแรงของไทยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ต่อเดือน ในขณะที่ค่าแรงของ ประเทศเวียดนามอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อเดือน ประเทศอินโดนีเซียอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ต่อเดือน ประเทศน้องใหม่มาแรงที่น่ากลัวสุดตอนนี้นะคะ โกตดิวัวอยู่เพียงแค่ หกสิบแปด ดอลลาร์ต่อเดือนเท่านั้นเอง นี่คือความเสียเปรียบข้อที่หนึ่ง ค่าแรงงานแล้วก็แพง แล้วก็สอง เรื่องของตำแหน่งที่ตั้งเราเสียเปรียบคู่แข่งเมื่อเราต้องการส่งออกสินค้าไปที่ประเทศจีนหรือประเทศอื่นๆเมื่อเทียบกับประเทศเวียดนาม เราเสียต้นทุนค่าขนส่งที่แพงกว่าคู่แข่งนะคะ อย่างเช่นเราส่งไปจีนส่งไปยุโรปส่งไปอเมริกา เราเสียต้นทุนแพงกว่า อันนี้แพงกว่าอันดับสองแล้วนะคะ และที่สำคัญข้อนี้ก็คือผลผลิตต่อไร่ของประเทศไทย มีแนวโน้มเติบโตที่แข่งที่ต่ำกว่าคู่แข่งนะคะ ปี หกหก ประเทศไทย ให้ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลต่อไร่ ในขณะที่เวียดนามผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของเขาสูงกว่าไทยของเขาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ โกดิเวียนะคะ ประเทศน้องใหม่นี่ได้ผลผลิตต่อไร่สูงกว่าประเทศไทยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด กิโลต่อไร่ มีประเทศที่ต่ำกว่าไทยก็คืออินโดนีเซีย ให้ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลต่อไร่ นั่นหมายความว่าแน่นอนประเทศไทยมีความเสียเปรียบในทุกๆด้านตอนนี้นะคะ แล้วประเทศไทยเป็นการส่งออกอ่าเล่าให้ฟังนะคะ การส่งออกยางพาราเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือ การแปรรูปขั้นกลางและก็การแปรรูปขั้นสูง ซึ่งการแปรรูปขั้นกลางไทยเราครองอันดับหนึ่งของโลกในการส่งออกยางพาราแปรรูปขั้นกลาง ยางพาราแปรรูปขั้นกลางมีอะไรบ้างนะคะ แปรรูปขั้นกลางก็จะมีในส่วนของ เอ่อ จะมีเดี๋ยวนะคะ ข้อมูลที่เรามีจะมีในส่วนของยางแท่ง น้ำยางเข้มข้น ที่ยังไม่ได้แปรรูปนะคะ จะกลายเป็นวัตถุดิบ ซึ่งยางแท่งจะกลายเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตยางล้อ และก็ยางเข้มข้นนะคะ จะกลายเป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิต ถุงมือยาง ซึ่งถุงมือยางกลายเป็นการแปรรูปขั้นขั้นปลายนะคะ ขั้นสูงหรือขั้นปลาย ซึ่งการแปรรูปขั้นปลายเนี่ยเวลาส่งออกมูลค่าของเขาจะมีมูลค่าสูงมาก แต่การแปรรูปขั้นกลางนะคะ มีมูลค่าต่ำกว่ามากประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และประเทศที่เป็นผู้นำการผลิตถุงมือยางของโลกก็คือ มาเลเซียเป็นอันดับหนึ่งเอาไปครอง แม้มูลค่าการตลาดการส่งออกเอ่อยางพาราแปรรูปขั้นกลางของไทยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ดอลลาร์ เป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่แค่มาเลเซียผลิต ถุงมือยางและส่งออกไปขายยังต่างประเทศ เป็นการแปรรูปขั้นกลาง มูลค่าของถุงมือยางที่มาเลเซียส่งออกก็ประมาณ สามแสน ล้านแล้วนะคะ ซึ่งสูงกว่าการส่งออกขั้นกลางของประเทศไทย ดังนั้นนะคะ ทางเลือกของประเทศไทยตอนนี้ ที่ทำได้ก็คือเราจะต้องนำเทคโนโลยีหรือวัต นวัตกรรมนะคะ การแปรรูปจากขั้นกลางให้ขึ้นไปสู่ขั้นปลายให้ได้ ซึ่งขั้นปลายเนี้ยต่อให้ราคาสูงขึ้นก็ยังมีความจำเป็นสำหรับประเทศผู้ซื้อที่ต้องการนะคะ ซึ่งถุงมือยางเนี่ยมีความต้องการอยู่ทั่วโลกเป็นอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ แล้วก็นำไปใช้ในหลายๆอุตสาหกรรมด้วย ถ้าไทยเราสามารถที่จะผลิตยางล้อเองได้ หรือผลิตถุงมือยางเองได้ แล้วก็ส่งออกไปก็จะเป็นข้อได้เปรียบ จากข้อมูลเหล่านี้นะคะ ก็คือข้อมูลของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยหรือ บี โอ ไอ นะคะ ก็บอกเราว่าในประเทศไทยเราสามารถผลิตสินค้าขั้นปลายหรือผลิตถุงมือยางได้ ผลิต ล้อยางได้นะคะ แต่ โรงงานที่ผลิตถุงมือยางเหล่านี้นะคะ เป็นของชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งของไทยอาจจะมีน้อยมาก แล้วก็เราไม่สามารถแปรรูปที่มีเรื่องของโน้ตฮาวที่เกี่ยวข้อง เข้ามาผลิตและเพื่อส่งออกได้ ดังนั้นที่ส่งออกจากประเทศไทยปัจจุบันก็คือเป็นโรงงานของต่างชาติที่มาตั้งในประเทศไทยใช้วัตถุดิบในประเทศไทย และส่งกลับไปขายอย่างทั่วโลกนะคะ เรามาดูกันข้อมูลที่สำคัญก็คือ ประเทศไทยเราเนี่ยมีคู่แข่งแล้วก็ทิศทางของเราเนี่ยตัวไหนประเทศไหนน่ากลัวกว่ากันนะคะ ประเทศที่หนึ่งเลยที่มาแรงแซงเวียดนามขึ้นมาได้คือโกตดิวัวตัวนี้น่ากังวลที่สุดไม่ใช่แค่สำหรับประเทศไทยนะคะสำหรับประเทศอื่นด้วยเช่นกัน เพราะสินค้าคู่แข่งโกตดิวัวตอนนี้มาแข่งทำยางแท่งกับประเทศไทยที่ส่งออกไปยังอเมริกาแล้วก็ประเทศอื่นๆนะคะส่งออกไปจีนยุโรปเป็นหลักเหมือนกับประเทศไทยเช่นกันและผลผลิตต่อไร่สูงกว่าประเทศไทย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาขายต่ำกว่าประเทศไทย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดึงดูดจากนักลงทุนชาวต่างชาติทั้งการปลูกและก็แปรรูปที่สำคัญเลยนะคะ ได้เปรียบไทยชัดเจนแน่นอนที่น่ากังวลคือ เขาได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอาทินะคะ การจัดเก็บภาษีสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดตั้งโรงงานและสิทธิพิเศษด้านพื้นที่ปลูกยางพาราประเทศที่สองที่น่ากลัวคือประเทศเวียดนาม ตัวนี้ขั้นการประเมินอยู่ที่น่ากังวลโกตดิวัวน่ากังวลอย่างมากนะคะ เวียดนามเป็นประเทศที่น่ากังวลสำหรับคู่แข่งของประเทศไทย สินค้าที่มาแข่งกับประเทศไทยก็คือยางผสมและก็น้ำยางข้น ส่งออกไปจีนเป็นหลักเหมือนกันนะคะ ผลผลิตต่อไร่สูงกว่าประเทศไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และก็ราคาขายต่ำกว่าไทยที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดึงดูดนักลงทุนชาวจีนเป็นหลักทางด้านการปลูกและแปรรูปนะคะ ทุนหนาย่อมได้เปรียบนะคะ นอกจากนั้นก็คือ รัฐบาลของเวียดนามเองเนี่ยมีการสร้างแบรนด์เวียดนามสู่ตลาดโลก อาทิอย่างเช่นการลดภาษีการนำเข้าและการส่งออกสนับสนุนทางด้านการเงินแก่ธุรกิจให้กับผู้ประกอบการที่ปลูกยางพาราภายในประเทศเวียดนามด้วยนะคะ และก็ประเทศที่สามก็คือประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ในขั้นที่ไม่น่ากังวลนะคะ เพราะว่า ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยสินค้าที่แข่งกับเราก็คือยางแท่งแต่ว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยสูญเสียเรื่องความสามารถในการแข่งขันไปนานมากแล้วนะคะเนื่องจากว่าผลผลิตที่ลดลงอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกนะคะผลผลิตของประเทศประเทศอินโดนีเซียอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิโลกรัมต่อไร่นะคะไทยเราอยู่ที่สองร้อยสิบเจ็ดกิโลต่อไร่เนาะดังนั้น เเขาสูญเสียไปแล้วก็เกษตรกรจะหันไปปลูกปาล์มเป็นจำนวนมากรวมถึงการขาดแคลนแรงงานกรีดยางนี่คือเป็นปัญหาหลักเช่นเดียวกันกับประเทศไทยประเทศไทยเจอปัญหาค่าแรงแพงนะคะ ของอินโดนีเซียก็เช่นกันนะคะพื้นฐานถ้าเราไปเจอปัญหาเรื่องของแรงงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเสียเปรียบด้านการแข่งขันเป็นอย่างมากนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะ ปัญหาโรคยางใบร่วงชนิดใหม่ซึ่งเกิดขึ้นกับประเทศอินโดนีเซียรุนแรงมากนะคะปัญหาโรคระบาดที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซียรุนแรงมากซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยก็ต้องเฝ้าระวังและระมัดระมัดระวังเรื่องของโรคระบาดในยางพาราที่จะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะผลผลิตต่อไร่แน่นอนต่ำกว่าประเทศไทยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็โรงงานยางแท่งหลายแห่งเริ่มปิดตัวลงไปนะคะนี่คือสรุปข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวข้องกับยางพาราและทิศทางการพัฒนารวมถึงทิศทาง วิกฤตและโอกาสของประเทศไทยส่งกำลังแรงใจให้เกษตรกรไทยผู้ปลูกยางพาราทุกท่านสวัสดีค่ะ